ชอบไปดี ฮุดฮุดฮุดชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิฮุกฮุกแงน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 อะไรวะ
พี่สายเปย์น้องใจมาทางนี้ได้เลยนะครับไป
DJ นุ๊กธนดลคนหำหวานและ DJ ป๊ายปายโอริโอคนนิ้วหวานนั่นก็แล้วกันนะฮะ ถ้าไม่เชื่อว่าหำหวานถ้าไม่เชื่อว่านิ้วหวานลองมารับประทานได้หรือเปล่าฮะ เราอาจจะเป็นดีเจที่สมัครเล่นเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่เอวเราดีนะฮะ ทุกคนครับ เราก็เหมือน power bank นะเหมือนจะสำคัญแต่สุดท้ายเราก็สำรองฮะ ความรักก็เหมือนยางในแตกนอกไม่เป็นไรแต่แตกในมันลำบากนะฮะ
ได้โปรดอย่าทักนะใจพี่มันคึกคักมันรักคนง่ายนะ
จะแสนดีไปทำไมในเมื่อเขาเลือกคนถูกใจถูกหรือเปล่าครับผม ความรักมันเกิดจากคนสองคนแต่ มักจบลงที่คนสองใจ นิ้วไม่หวานแต่เอวหวานนะจ๊ะ แม่ห้อง